ติดตั้งรีโมทกดปุ่ม Start SMARTKEY นะครับ Toyota REVO นะครับ ตัวนี้เป็นตัว PRERUNNER นะครับ ตัวนี้เป็นชิ้นงานปุ่มแท้นะครับ สามารถเบิกและซื้อมาให้ติดตั้งได้นะครับ งานก็จะดูเนียนตานะครับ เข้ารูปสวยงามนะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ ATC วิทยุนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ on เช็คระบบแผงหน้าปัดนะครับ ถ้าต้องการสตาร์ทนะครับ เหยียบที่เบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ คันนี้ติดพร้อมฟังก์ชันเสริมนะครับ สั่งล็อกคลายล็อกที่เบ้ามือเปิดประตูนะครับ กดล็อกนะครับ จะมีเสียงตอบรับมาหนึ่งครั้งนะครับ ปลดล็อกนะครับ กดคลายล็อกนะครับ ฟังก์ชันที่ Smart Door จะไม่มีเสียงนะครับ จะมีแค่สัญญาณไฟกระพริบ2ครั้งนะครับ สั่งล็อกที่รีโมทนะครับ ล็อกนะครับ สั่งคลายล็อกนะครับ สั่งที่รีโมทจะมีเสียงล็อกและคลายล็อกนะครับ สั่งล็อกที่ Smart Door อีกครั้งนะครับ ล็อกนะครับ คลายล็อกนะครับ ฟังก์ชันสั่งสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ หลังจากล็อกรถไปแล้ว 15 วินาทีนะครับ กดรูปรถค้างไว้นะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ มีเสียงตอบรับมา 3 ครั้งนะครับว่ารถสตาร์ทติด กรณีที่สั่งสตาร์ทอยู่รถจะล็อกอยู่นะครับ ไม่สามารถเปิดประตูได้นะครับ ภายใน 10-15 นาที ถ้าเราไม่กลับมาที่รถเครื่องยนต์ก็จะดับลงเองนะครับ สั่งดับเครื่องด้วยรีโมทกดที่ปุ่มรูปรถค้างไว้ มีเสียงตอบรับมา 1 ครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็ดับลงนะครับ รถยังล็อกอยู่นะครับ ทดสอบฟังก์ชันรีโมทกดปุ่มสตาร์ทนะครับ กรณีที่ไม่มีรีโมทอยู่ในระยะสัญญาณนะครับ ว่ารถจะสตาร์ทได้ไหมนะครับ ตอนนี้รีโมทอยู่ในรถนะครับ เหยียบเบรกนะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ ตอนนี้เราจะทดสอบเอารีโมทออกห่างจากรถนะครับ กรณีที่รีโมทอยู่นอกระยะสัญญาณนะครับ รถจะไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับ ตัวนี้ไม่มีรีโมทนะครับเหยียบเบรก กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ สังเกตว่าระบบ จะไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับเหยียบเบรกค้างไว้กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ไม่ทำงานนะครับ เอารีโมทกลับมาที่ตัวรถนะครับ รีโมทกลับมาที่รถนะครับ เหยียบที่เบรก กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ สังเกตว่าเครื่องยนต์จะสตาร์ทติดนะครับ